น้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะครับก็คือเป็นกลุ่มของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอย่างน้ำตาล กลูโคสแล้วก็ฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงอีกช่วยในการลำเลียงแป้งสำหรับผลไม้นะครับเพื่อปรับปรุงรสชาติขั้นตอนในการทำก็คือเราจะเทน้ำอ้อยสดนะครับ ลงในโถที่จะใช้หมักเราควรจะเลือกที่ไม่มีสารกันบูดนะครับก็คือเราเตรียมมานี่ก็ประมาณลิตรครึ่งต่อไปเราก็เติม อี เอ็ม นะครับประมาณครึ่งลิตรนะครับ หลังจากที่เราเติม อี เอ็ม เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนนะครับคนเสร็จแล้วก็ปิดฝาเราผสมเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาหมักก็ อย่างน้อยสามสัปดาห์นะครับตัวนี้ครับน้ำตาลทางด่วนเนี่ยเราจะนำไปฉีดพ่นนะครับในอัตราส่วน ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นตามทรงพุ่มนะครับที่มีผลนะครับคือน้ำตาลทางด่วนนะครับเขาจะดูดซึมผ่านทางใบแล้วก็ทางผิวของผลแล้วก็นำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับไม่ต้องมามีการสังเคราะห์แสงอะไรอีกเราใช้กับเป็นไม้ผลนะครับเป็นไม้ผลในระยะที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับการทำน้ำตาลทางด่วนเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อในท้องตลาดลิตรนึงเนี่ยราคาหลายร้อยนะครับแต่เราทำเองวันนี้นะครับก็คือ ต้นทุนเราร้อยหนึ่งนะครับเราจะได้สองลิตรนะครับน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำน้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะครับ น้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะครับก็คือเป็นกลุ่มของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับอย่างน้ำตาล กลูโคสแล้วก็ฟรุกโตสนะครับ ก็คือเป็นน้ำตาลที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วนะครับก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงอีกคือเรา ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นแล้วเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในท้องตลาดน้ำตาลทางด่วนเนี่ยมีขายแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับลิตรละหลายร้อยทีนี้เราก็เลยจะทำเองนะครับเพื่อลดต้นทุนในการผลิตของเรานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือ โถที่ใช้ในการหมักพร้อมฝาปิด แล้วก็มีน้ำอ้อยนะครับเป็นน้ำอ้อยสดนะครับ เราควรจะเลือกที่ไม่มีสารกันบูดนะครับน้ำอ้อยสดเนี่ย ก็คือเราเตรียมมานี่ก็ประมาณลิตรครึ่งน้ำตาลทางด่วนนะครับก็คือเราจะได้มาจากกลุ่มของน้ำอ้อยสดนะครับน้ำอ้อยสดน้ำตาลสดส่วนตัวที่มีเยอะที่สุดก็คือน้ำผึ้งนะครับตัวนั้นเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างจะแพงก็คือเราเราก็เลยจะปรับมาใช้เป็นน้ำอ้อยสดต่อไปก็คือ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เราใช้ห้าร้อยซีซีหรือครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็มีช้อนนะครับเพื่อใช้ในการคน ขั้นตอนในการทำก็คือ เราจะเท น้ำอ้อยสดนะครับ ลงในโถที่จะใช้หมักนะครับ ต่อไปเราก็เติม อี เอ็ม นะครับก็ อี เอ็ม ก็ประมาณครึ่งลิตรนะครับ หลังจากที่เราเติม อี เอ็ม เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนนะครับตัวนี้เราใช้ช้อนคน ตัวนี้จะคนง่ายนะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นน้ำ ครับหลังจากที่เราคนเสร็จเราก็ปิดฝานะครับ ก็คือถือว่าเป็นการเสร็จวิธีการทำนะครับตัวนี้เราผสมเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ใช้เวลาหมักก็ อย่างน้อยสามสัปดาห์นะครับตัวนี้ครับ ในระยะเวลาสามสัปดาห์เนี่ย ถ้าคนได้ทุกวันจะดีนะครับ ตัวน้ำตาลทางด่วนนะครับเราสามารถเก็บไว้ใช้งานคือเราสามารถเก็บไว้ใช้จนหมดนะครับ คือน้ำตาลทางด่วนเนี่ยเราจะนำไปฉีดพ่นนะครับในอัตราส่วน ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเราจะฉีดพ่นตามทรงพุ่มนะครับที่มีผลนะครับเพราะว่าน้ำตาลทางด่วนเนี่ยจะสามารถดูดซึมผ่านได้ทั้งใบแล้วก็ผล ตัวนี้เป็นอาหารสำหรับพืชที่ที่ไม่ต้องการในการลดนะครับคือก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงข้อควรระวังเลยก็คือเราจะไม่ฉีดพ่นในขณะที่ ผลไม้เรานะครับยังไม่โตเต็มที่นะครับเราจะฉีดพ่นเฉพาะช่วงที่เขาใกล้จะเก็บเกี่ยวเพราะว่าถ้าเราฉีดพ่นใน ช่วงที่ผลไม้ยังเป็นผลเล็กนะครับผลไม้จะไม่โตนะครับตัวนี้ครับ น้ำตาลทางด่วนเนี่ยเราใช้กับเป็นไม้ผลนะครับเป็นไม้ผลในระยะที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวนะครับอย่างเช่น ส้มนะครับส้มมะม่วงคือมะม่วงที่เราจะกินสุกเนี่ยเราก็ก่อนจะเก็บเกี่ยวประมาณสองสัปดาห์เราก็จะไปพ่นแล้วก็พวกพุทราพวกฝรั่งเนี่ยใช้ได้หมดนะครับประโยชน์หลักๆของน้ำตาลทางด่วนก็คือช่วยในการลำเลียงแป้งสำหรับผลไม้นะครับเพื่อปรับปรุงรสชาติ คือน้ำตาลทางด่วนนะครับเขาจะดูดซึมผ่านทางใบแล้วก็ทางผิวของผลแล้วก็นำสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับไม่ต้องมามีการสังเคราะห์แสงอะไรอีกนะครับ ครับสำหรับเกษตรกรที่ดูอยู่นะครับ คือการทำน้ำตาลทางด่วนเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อในท้องตลาดลิตรหนึ่งเนี่ยราคาหลายร้อยนะครับแต่เราทำเองวันนี้นะครับก็คือ ต้นทุนเราร้อยหนึ่งนะครับเราจะได้สองลิตรนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอ้อยเนี่ยมันจะหาซื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่าตามท้องตลาด เขาก็จะมีขายนะครับสำหรับท่านใดที่ปลูกผลไม้นะครับ แล้วก็อยากทำใช้ดูนี่ก็คือใช้ได้เลยนะครับน้ำตาลทางด่วนเนี่ยเป็นสารอินทรีย์นะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ